โอ้แม่เจ้าแล้วกากเอ้ย กากทุกคนยกเว้นกู
อ้าวกูตาย ตายกูยังไม่ตาย
อย่าดึง
ระวัง ระวัง
ผมเด้งสองดอก
เอาเดินติดทางกูเหี้ย ชอบเดินติดกูจังวะไอ้เหี้ย
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
ไปเดี๋ยวจะออกกูได้คนติดตายแล้ว
แม่เจ้า
อู้แม่เจ้า กูแม่เจ้าแล้วนะเว้ย
อย่ายืนใกล้กันมาก เดี๋ยวโดน skill น้ำแข็ง สวิปเอา เออ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้วกากเอ้ย สิ่งก่อสร้างของแก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว โอดปล่า ง่าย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 ดอก
โอ้ยเดินติดอะไรกัน ป้อม
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
Killtacular!
Ultimate Warrior.
กระท่อมนรกแตกแล้ว กระท่อมนรกแตกแล้ว ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
ตีบ้านอย่างเดียวครับไม่สน
กระท่อมนรกแตกแล้ว
ไม่มีมานาน เอามาแล้ว ตีบ้านดีกว่า
กระท่อมนรกแตกแล้ว
เหี้ยกับตายกู มาดิสัตว์ มีนตีนะไอ้เหี้ยเฮ้ยรีเจนสวย
Regeneration.
ใครมีดัดมั้ง
ไม่มีดิ ไม่ได้พกเลยเหี้ย
มันจะล่อเอาบนเลย
เนตรแห่งโลกใหม่ อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
แรกหน้าตี
เฮ้ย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 อย่านะเว้ย รวย <laughs> ของกูมารอบนี้ไอสัตว์เป็นรอบของกูเหี้ย
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว กระท่อมนรกแตกแล้ว กระท่อมนรกแตกแล้ว สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
เออกูตาย ตายกูยังไม่ตายเหี้ยช่วยกูด้วยเหี้ย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นโถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ไอ้สัตว์ เหี้ยมีหัวดู
Trick or treat or murder. <laughs>
ดาบเดียวสิ้นสอง
ยันบ่อยันบ่อ
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
<laughs> ฉันบ่อย
ฆ่าล้างโคตร
เฮ้ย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 ยังไงวะ
Yes, taste my blade.
<laughs>